รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
สนับสนุนโดย บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับ ผมกุลกิติคุณตันสุหัสทุกท่านอยู่กับผมในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox รายการที่พร้อมมอบโอกาสให้กับทุกคน ขอเพียงคุณเขียนมาหาเรา เพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หลังโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์นะครับ มาตามหาคุณลุงท่านหนึ่ง คุณลุงท่านนี้ขายเฉาก๊วยอยู่หลังโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ คนแถวนี้เนี่ยเห็นแกแล้วก็สงสารครับ ส่งเรื่องราวมายังรายการอยากให้เราเข้ามาช่วยเหลือ คุณลุงท่านนี้นะครับขายเฉาก๊วยรายได้ก็ไม่ได้มากมายเลยครับ แต่ก็ต้องส่งกลับไปให้ทางบ้านเพื่อรักษาภรรยาที่กำลังป่วยอยู่ครับ ขายเฉาก๊วยมา สามสิบ ปีเนี่ยแปลว่าเฉาก๊วยเนี่ยต้องอร่อยมากๆแน่ๆครับ ผมนี่อยากชิมเลยตอนนี้ วันนี้เราไปตามหาคุณลุงแดงเสมียนผุดผ่องกันได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจ
สวัสดีครับลุงแดง สวัสดีอีกครั้งนะครับ
ครับผม
ผมกุลนะครับจากรายการขอเพียงแค่เขียนมานะครับ ที่เรานัดกันไว้วันนี้ไงจำได้ไหม
ได้ครับ ดีใจครับ
วันนี้เราก็มาหาคุณลุงกันแล้วนะ เพราะมีคนบอกว่าคุณลุงเนี่ยเข็นรถขายเฉาก๊วยเนี่ยมาไกลมากเข็นมาจากตรงไหนครับ
ครับ ครับ จากซอยแชล่มครับ
ตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับ แล้วคุณลุงเนี่ยออกจากซอยแชล่มเนี่ยมาตั้งแต่กี่โมงครับ
สามโมงครับ
สามโมงคือเก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้า
ออกตั้งแต่เก้าโมงเช้า
ครับผม
มาถึงนี่ สิบเอ็ดโมงครึ่ง สองชั่วโมงครึ่ง
ครับ
โอ้โหไกลแล้วก็นานด้วย ได้ขายบ้างไหมครับระหว่างทางมา
ได้ขายสองถ้วยเมื่อกี้นะ
โอ้ได้ขายตั้งสองถ้วยเนี่ย
<laughs>
สองถ้วยนี้ได้เงินเท่าไหร่ครับ
สามสิบ
ถ้วยละสิบห้าบาท
ครับผม
สองชั่วโมงครึ่งได้สามสิบบาท
เออ
ไกลที่จากซอยแสลมมาถึงเนี้ยตั้งแต่เช้ามาถึงนี่ก็เที่ยงอ่ะเขาก็ลำบากอยู่นะแก่ๆแล้วไงก็สู้ตั้งนานแล้วนะขายมาหลายปีแล้วนะก็ยังเคยถามลุงเมื่อไหร่จะวางมือสักทีแกก็บอกว่าทำได้อยู่ก็ทำต่อไปก่อน
แล้วทำไมคุณลุงถึงไม่ขายแถวซอยแชล่มนู่นล่ะครับทำไมต้องมาตรงนี้ล่ะ
โอ้ คนไม่ค่อยมีอยู่นี่มันคนมากกว่า
ขายมากี่ปีแล้วครับ
สี่สิบสองปีนี้อ่ะ
สี่สิบสองปี
ครับสี่
หมายถึงขายตรงนี้มา
ครับผม
สี่สิบสองปี
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ตั้งแต่แถวนี้เป็นป่า
ทำไมถึงขายนานขนาดนี้ครับมันเริ่มจากตรงไหนฮะจุดเริ่มต้น
ไม่มีจะกินเนี่ยครับออกมาหากินเพราะยายก็แฟนของผมนี่ก็ป่วยไปให้แฟนฉีดยาตลอด
ฉีดยาอะไรครับ
เดือนละสองครั้งเพราะแต่เขาเป็นกระดูกทับเส้น
อ๋อคือแฟนคุณลุงป่วยเป็นกระดูกทับเส้นประสาท
ครับผม
ต้องส่งให้เงินไปให้ฉีดยาเดือนละ
ครับ
สองครั้ง
ครับ
ขายด้วยกันมานานแกก็สู้ชีวิตดีแกก็เข็นอดทนก็เห็นก็ลำบากนะทุกวันนี้แกก็ ส่งขายขายของส่งให้เมียแกเพราะเมียแกป่วย
คุณลุงเป็นคนที่ไหนนะครับ
คนยโสธร
คนยโสธรคุณลุงส่งเงินกลับไปให้ที่บ้านที่แฟนเนี่ยเดือนละเท่าไหร่ครับ
เดือนละสี่พันทั้งค่าฉีดยาค่าอะไรนี่แหละ
อืม แล้วคุณลุงขายเฉาก๊วยเนี่ยได้กำไรเท่าไหร่ครับเดือนหนึ่ง
ได้ประมาณห้าพันกว่า
ได้ห้าพันกว่าบาท
ครับ
แล้วส่งไปแล้วสี่พันคุณลุงเหลืออยู่พันกว่าบาท
ครับ
พันกว่าบาทนี่ใช้ทั้งเดือนเลย
กินแบบประหยัดประหยัดที่สุด
ประหยัดสุดๆเลย
ครับผม
ที่ว่าประหยัดเนี่ยประหยัดยังไงครับพันกว่าบาท
ก็ไม่จำเป็นไม่ซื้อครับ
แล้วอะไรจำเป็นบ้างครับ
ก็พวกกับข้าวนี่แหละ
ก็ของกินเท่านั้น
ซื้อข้าวครับ
เฉาก๊วยเนี่ยครับหรือน้ำตาลหรือทุกอย่างเนี่ยคุณลุงทำเองหรือว่าไปรับมาจากไหนครับ
รับครับได้ไปต้มแต่น้ำเชื่อม
ที่ทำเองคือน้ำเชื่อม
ครับผม
จากไหนครับ
จากซอยแชล่มครับ
ซอยแชล่มอ๋อก็ที่แถวที่ลุงอยู่
ครับผม
รับมาต้นทุนเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถ้าเอามาเต็มถังนี่ก็หกร้อยกว่า
ถ้ารวมทั้งหมดเลยล่ะทุนทั้งหมดวันหนึ่งเท่าไหร่ครับ
เก้าร้อย
แล้วถ้าเกิดขายหมดเลยเนี่ยวันหนึ่งได้เท่าไหร่ครับ
พันสอง
ก็เหลือสามร้อยบาทเป็นกำไรวันละสามร้อย
ครับ ครับผม
ขายทุกวันเลยไหมครับ
ขายทุกวันครับ
ไม่หยุดเลย
ไม่มีวันหยุด
จริงเหรอครับ
จริงครับ
โอ้โหคุณลุงขายหมดทุกวันไหมครับ
บางวันก็หมดบางวันก็ไม่หมดครับ
อ๋อแกมาตั้งแต่ตอนหนุ่มๆอ่ะมารับไปขายตลอดลุงเขานี่คนรู้จักกันนานนี่อุตส่าห์มาส่งถังเดียวนะเนี่ยยังไม่พอค่าน้ำมันแล้วถ้าพูดจริงๆอ่ะจากพระปกมาที่นี่เดี๋ยวนี้ฝั่งนี้ยุบทิ้งพอเงียบตั้งแต่โควิดมานี่มันเงียบไปหมดเลยไปทำอยู่ฝั่งนู้นที่เดียวผมไปอยู่พระปกนู่นเนี่ยตลาดสมเด็จอ่ะสิบปีแล้วคนเรามันก็เหมือนกับว่าความผูกพันเนี่ยแกก็เป็นคนดีแล้วก็ช่วยๆกันไปเขาก็เป็นคนมีน้ำใจคนค้าขาย
วันหนึ่งอยู่ตรงนี้กี่ชั่วโมงครับถึงกี่โมง
บาง ถึงบ่ายสอง
บ่ายสองเองเหรอ
ครับไปจอดที่หน้าโรงพยาบาลอีก
อ๋อก็นี่ไงมีอีกที่หนึ่งแล้ว
ครับ
หลังโรงพยาบาลเสร็จแล้ววนไปหน้าโรงพยาบาล
ครับ
แล้วจากหน้าโรงพยาบาล
ไปท่าเรือบ้าง
ไปท่าเรือต่ออีก
เอออยู่อยู่ด้านหน้านะ
สามที่แล้วนะ
ครับผม
สามที่แล้วขายทั้งหมดแล้วเนี่ยกลับไปถึงบ้านตอนกี่โมง
ห้าโมงกว่า
ถึงบ้านห้าโมงกว่า
ครับ
ออกบ้านตั้งแต่เก้าโมงเช้า
ครับ
ถึงบ้านห้าโมงกว่า
ครับ
ถ้าหมดก็ดีไปเนาะ
ครับ
ไม่หมดก็เหนื่อยหน่อย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท ซี พี Retailing จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจ
ขอโทษนะครับคุณลุงผมเห็นคุณลุงเนี่ยเดินกระเพกกระเพกอยู่เนี่ยไม่ทราบว่าเป็นอะไรครับ
โอ้ รถชนแต่ก่อนไปวิ่งรถอยู่ระยองครับมอ
อยู่ระยอง
มอเตอร์ไซค์รับจ้างแต่ก่อน
อ่าอ่าอ่า ก็คือก่อนที่จะมาเฉาก๊วยนี่ละ
ครับผม
ลุงคุณลุงมาเข็นรถขายเฉาก๊วยเนี่ยวันหนึ่งเจ็ดแปดกิโลเนี่ย แล้วขาคุณลุงเป็นแบบเนี้ยเข็นไหวเหรอครับ
ก็ไม่ไหวก็ต้องสู้แหละครับ <laughs> แล้วอาศัยรถรถจับ
เนี่ยก็จับพยุงไป
เดิน ครับผม
ค่อยๆเดินไป
ครับถ้าเดินตัวเปล่าเนี่ยเดินไม่ได้หรอก
เดินจะล้มเลยเหรอครับ
ครับผมมันจะล้ม
ก็เลยต้องอาศัยรถประคองตัว
ครับ
ตลอดใช่ไหมฮะเวลาเดิน
ครับผม
อุดหนุนบ่อยค่ะ แกจะเข็นไปที่หน้าร้านท่าน้ำถนนตกอะค่ะ ร้านน้องสาวอะค่ะ น้องสาวจะอุดหนุนแกบ่อยๆ สงสารแก แกไม่ไม่หยุดเลยไม่พักเลยอะเข็นไปไกลๆแกก็ไปจนทีเจอแกนู่นที่ซอยประดู่ร้อยเจ็ดอะค่ะ แกยังไปเลย แกไม่สบายเนี่ย แกยังออกมาขายเลยค่ะ แกขยัน ขยันมาก
โอเค ตอนนี้เที่ยงกว่าๆแล้ว อากาศก็ร้อนเหลือเกิน ผมอยากกินเฉาก๊วยแล้วครับ
เออได้ได้
ผมขอซื้อเฉาก๊วย เอา ถ้วยดีกว่า กินง่าย ผมขอเฉาก๊วยถ้วยหนึ่งครับ
ครับผม
โหคุณลุง เต็มถ้วยอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
แล้วน้ำแข็งผมใส่ยังไงเนี่ย อ่า ล้นละ ใส่น้ำเชื่อม
ใส่นมหน่อยเนาะ
ใส่นมหน่อยครับ หวานไหมครับปกติ
หวานครับ
หวานเนาะ ดีแล้วผมชอบกินหวาน <laughs> มันได้เยอะมากสิบห้าบาท สิบห้าบาทได้เยอะมาก นี่ตักกินแทบจะไม่ได้เลย อ่ะจ่ายเงินก่อนดีกว่า นี่ครับ ขายได้ยังไงครับเนี่ยสิบห้าบาท ให้เยอะมากอ่ะ โอ้ล้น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 จริงครับ โอเค ความหวานได้ ความหวานได้ ขอลองเฉาก๊วยหน่อย ผมครับ อร่อยครับ <laughs> คือมันก็จะหนึบหนึบ
ครับ
feel เฉาก๊วยเนี่ยแหละครับ แต่ไม่ได้เหนียวมาก แล้วก็ เนื้อมีรสชาตินะ ไม่ใช่แบบบางเฉาก๊วยบางที่เขาจะแบบฝาดๆอย่างเดียวแบบกินเข้าไปแล้วไม่ค่อยมีรสอย่างนี้จะมีความ เหมือนเหมือนหวานในตัวนิดนึงอ่ะ
ครับ
อืมบวกกับน้ำตาลทรายแดงแล้วก็นมเข้ากันเข้ากันฮะ แล้วที่สำคัญนะครับ ถ้วยนี้สิบห้าบาทเยอะมากคือสมมติว่าถ้าผมกินข้าวอ่ะจานหนึ่งแล้วผมจะมากินของหวานปิดท้ายอันนี้ผมกินไม่หมดนะ เยอะจริงครับ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
ฮะ
ค่ะอุดหนุนเฉาก๊วยลุงแดงมานานแล้วค่ะเพราะว่าทำงานที่นี่มาหลายปีแล้วแกก็มาขายแบบเนี้ยก็ซื้อถ้าเห็นแก ชอบทานแบบไหนก็ใส่นมใส่น้ำตาลเยอะๆ <laughs> อร่อยค่ะราคาก็คือแบบสามารถซื้อกินได้ง่ายๆค่ะมาช่วยเหลือได้ค่ะ
ถ้าถ้ามาอย่างเงี้ยก็ช่วยช่วยกันซื้อก็ขาจรมั่งขาประจำแกมั่งอย่างเงี้ยแหละก็อร่อยดีนะเฉาก๊วย
นี่ห้ามปล่อยให้ละลายเลยนะปล่อยให้ละลายไม่ได้ล้น
เออ ล้น
โอเคครับผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเราถึงต้องขูดเป็นเส้นเพื่อจะใส่ในแก้วเนาะเพราะว่าถ้าเป็นก้อนเนี่ยมันดูดไม่ขึ้นหรอก
ครับ ใช่
ถ้าเป็นเส้นเนี่ยดูดขึ้นง่ายเลย อืมมีแผนจะขึ้นราคาไหมครับ
ไม่ขึ้นครับ
โอ้โหอืม
เขาบอกให้ขึ้นเหมือนกันแต่ผมไม่กล้าขึ้น
อืมผมยังคิดเลยว่าขึ้นอีกสักห้าบาทคงไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าเราก็ไม่ขึ้นเนาะ
ไม่กล้าขึ้นครับเพราะกลัวจะไม่ได้ขาย
อ๋อ
ลุงยังมีภาระเพราะหาส่งภรรยาไปฉีดยาประจำ
ครับ ถ้าไม่ได้ขายจะไม่มีรายได้ส่งกลับเลยเนาะ
ครับผม
หากมีบางวัน มันไม่เป็นดังหวัง ผิดพลั้งไปเสียทุกอย่าง หากเธอท้อ มองไม่เห็นทาง ให้รู้ว่ายังมีฉัน
โอ้โหคุณลุงครับ วันนี้ผมช่วยคุณลุงเข็นกลับมาเนี่ย ไกลนะครับเนี่ย
ครับ
ร้อนอีกต่างหาก
ใช่
ถนนก็ไม่ได้จะแบบจะเรียบไปทุกที่นะ
ใช่
โอ้โหเอาซะเหงื่อแบบ ออกเลย <laughs> คุณลุงต้องเดินไปกลับเองนี้ทุกวันใช่ไหมครับ
<laughs> ครับผมเจ็บบ้างขาปวด ขายทุกวันเวลาทำนาก็กลับบ้านไปทำนา ถ้าลงมาในกรุงเทพมันก็ขายทุกวันไม่เคยหยุด
ถ้าเป็นช่วงไหนที่ต้องกลับบ้าน ไปทำนาก็ก็กลับไปทำนาแต่ถ้าช่วงไหนไม่ได้ทำนาก็คือเดินขายอย่างนี้ทุกวันเลย
ครับผม ใช่
หาคนสู้แบบนี้ไม่มีแล้วยากเหลือเกินแกมานี่แกไม่เคยหยุดเลยนะขายทุกวันเหมือนกันฝนตกฟ้าร้องขายได้มากขายได้น้อยแกก็ขายของแกไปเรื่อยๆพอขายเสร็จแกก็ลงมีเก็บเก็บเงินเอาไปให้เมียแกแหละแกก็รักเมีย พอเทศกาล ทำนาแกก็จะกลับบ้านแกไปหลายเดือนน่ะหมดนาแกก็ลงมาใหม่
ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วนะครับปกติคุณลุงก็กลับมาเวลาประมาณนี้เลยใช่ไหมครับ
ห้าหกโมงเย็น
อ๋อ เย็นกว่านี้อ่าสักเอาครับผมพอกลับมาถึงแล้วทำอะไรครับหกโมงกว่า
หกโมงกว่า มาล้างรถแล้วก็ต้มน้ำเชื่อม
ล้างอุปกรณ์
ครับ
แล้วก็ต้มน้ำเชื่อมเตรียมขายพรุ่งนี้ต่อไป
ครับผม ครับผม
ทำไปถึงไหนครับกี่โมงยังไงได้นอนตอนไหน
นอนตอนสองทุ่ม
แล้วตื่นกี่โมงครับ
ตีห้าเนี่ยก็ตื่นแล้ว
แล้วอย่างที่คุณลุงบอกว่าถ้าไม่ได้ขายเฉาก๊วยเนี่ยเป็นช่วงกลับไปทำนาเนี่ยแล้วห้องที่เนี่ยเป็นห้องเช่าใช่ไหมครับคุณลุงทำยังไง
เช่าครับเช่าเช่าไว้ตลอดครับ
เดือนละเท่าไหร่นะครับ
พันหกกลับมาถึงหาให้เขา
อ๋อก็คือเราก็เช่าทิ้งไว้เหมือนเดิมกลับมาก็ค่อยจ่ายค่าเช่าช่วงที่เราไม่อยู่
ครับผม ครับ
แล้วเช่าเดือนละพันหก
ครับผม
เฮ้ยแต่เดี๋ยวคุณลุงเมื่อกี้ที่เราคุยกันอะส่งไปให้ที่บ้านสี่พัน เหลืออยู่พันกว่าบาทแต่นี่ห้องเช่าพันหกเลยนะ
อ่า อ่า
แล้วมันก็หมดเลยสิครับ
ก็หมด
ไม่เหลือสักบาทแล้วคุณลุงกินยังไงอะ
ออกไปขายของใครให้ก็กินไป
แล้วถ้าเกิดวันไหนเขาไม่ให้ล่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าไม่มีก็ต้องอด ร้าน
มีแบบว่าวันไหนอยากกินเฉาก๊วยตัวเองไหม
กินทุกวัน
กินทุกวันด้วย
เออตอนเที่ยงไม่เคยขาดวันละถ้วยละถ้วย
วันละถ้วยก็กินไปใช่ไหม
ครับผมเดินเหนื่อยๆแดดร้อนๆนี่ก็กิน
กิน
เข้าไป
สดชื่น
สดชื่นดี
มีแรงทำงานต่อ
ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
คุณลุงบอกว่าอยู่ที่นี่มาสี่สิบสองปีเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วคุณลุงได้กลับบ้านไปเจอภรรยาบ่อยไหมครับ
สองเดือนทีนึงเออ
ทีนึงกลับไปนานไหมครับกี่วัน
ที่ไม่ใช่หน้านานนี่ก็ไม่นานแต่หน้านานนี่ก็เป็นเดือน
หน้านานนี่หมายถึงกลับไปทำนาใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่ถ้าเกิดตอนที่ไม่ได้ไปทำนานี่กลับไปกี่วันครับ
สองสามวันอย่างนั้น
สองสามวันแค่นั้น
ครับ
ก็ต้องกลับมาทำงานต่อ
ครับต้องกลับมาค้าขาย ไม่อย่างนั้นก็ไม่มี ตังค์ไปฉีดยาให้ยาย
ผมขอถามเลยนะครับไม่มีคุณลุงไม่มีลูกหรือหลานเลยเหรอครับ
มีครับ
มีกี่คนครับ
มีสี่คนทั้งหมดแต่ว่าเขามีครอบครัวกันไปหากินกันคนละที่
ไม่มีใครส่งอะไรมาช่วยเลย
ครับ
แปลว่าทุกวันนี้เนี่ย มีแค่คุณลุงคนเดียวที่หาเงินหารายได้แล้วก็ส่งกลับไปเพื่อดูแลคุณป้าใช่ไหมครับ
ครับผม
ขายเฉาก๊วยอยู่คนเดียวเลย
ใช่
แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งคุณลุงขายไม่ได้แล้วทำไงล่ะครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะพูดไปยังไง <laughs>
ผมถามจริงนะครับคุณลุงคุณลุงเคยคิดแบบอยากจะหยุดขายหยุดทำงานแล้วก็กลับบ้านไปเลยไหมครับ
อยากจะหยุดครับแต่หยุดไปก็ไม่มีกิน ทุกวันนี้ อยู่เพื่อป้า หา ตังค์ให้ป้าฉีดยา ตลอดจะไม่มาก็ไม่ได้ ไม่มีตังค์ฉีดยาให้ยาย เหนื่อยแค่ไหนลุงก็ทนได้เพื่อให้อยู่กับป้าไปนานๆ นอนอยู่นี้คนเดียวบางวัน ผมคิดไปน้ำตาไหลอยู่คนเดียวนะ คิดถึงอยากจะกลับก็กลับไม่ได้ มานั่งอยู่คนเดียวนะคิดไปคิดมาน้ำตาก็ไหลออก
แล้วคิดว่าจะได้กลับไปอยู่ด้วยกันไหมครับ
ไม่รู้จะพูดยังไงเดินไม่ได้นู่นแหละถึงจะไปอยู่ด้วยกัน
โอ้
ถ้าเดินได้ก็หากินอยู่อย่างเงี้ย
โห คุณลุงครับ ผมเป็นกำลังใจให้คุณลุงนะครับ
ครับผม
ภรรยาของคุณลุงเนี่ยก็น่าจะภูมิใจ
ครับ
ที่มีคุณลุงเป็นสามี
ครับผม
นะครับก็ผมขอให้เกิดปาฏิหาริย์หรือเรื่องราวดีๆอะไรก็ได้ทำให้คุณลุงได้กลับไปอยู่กับภรรยาเร็วๆนะครับ
ครับผม
สู้ๆนะครับ
ครับผม
คุณลุง ว่าคุณป้ารู้ไหมว่าวันนี้รายการเรามาช่วยเหลือคุณลุง
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ใช่ไหม
ครับผม
ถ้าเกิดบอกเขาแล้วเขาจะรู้สึกยังไง
ก็ดีใจ
ดีใจใช่ไหม
ครับผม
เราลองบอกเขาไหมครับ
อยากจะบอกเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวเราโทรหาคุณป้ากันดีกว่า
ครับผม
คุณป้ากุหลาบครับตอนนี้นะครับ คุณลุงแดงอยู่ข้างๆผมนี่นะครับพวกผมมาจากรายการขอเพียงแค่เขียนมานะครับวันนี้พวกเรามาช่วยเหลือคุณลุงแดงครับว่าคุณลุงเนี่ยเขาหาเงินเพื่อเพื่อไปช่วยคุณป้าใช่ไหมครับคุณป้าต้องไปฉีดยาที่โรงพยาบาลเดือนละสองครั้งใช่ไหมครับ
จ้าไปเรื่อยฉีดยานะมันปวด มันย่างไม่ได้
ดีใจว่าเพิ่นสิซอยเหลือเฮา หมื่นหนึ่ง
โอ้ ดีใจบอกพ่อแล้วว่าใจหาย
เออ
ซอยคนยากคนจน
รักไหมรักตาไหม
ที่รักเสีย
อ่า
ที่รักตัว
รักมากมากรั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 ก
ก็
รักยายรักยาย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
ต้องบอกก่อนเลยว่าความเป็นนักสู้ของคุณลุงเนี่ยสู้จริงๆสู้มา สี่สิบสอง ปีแล้วความเป็นนักสู้ของคุณลุงเนี่ยมาจากการที่คุณลุงเนี่ยมีเป้าหมายนะครับทำงานหาเงินเพื่อส่งไปให้ภรรยารักษาตัวอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ
ครับ
ก็แสดงให้เห็นเลยถึงความรักอีกอย่างหนึ่งนอกจากนักสู้แล้วความรักก็มีมากไม่แพ้กันครับเห็นว่าอยู่กินกันมาเนี่ย เกือบหกสิบปีแล้วหกสิบปีรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงจริงๆครับถ้าเกิดคนเรามีกำลังใจมีเป้าหมายเนี่ยเราก็จะมีกำลังที่จะลุกขึ้นไปสู้ต่อไปเรื่อยๆครับผมก็ขอเป็นกำลังใจขอให้คุณลุงสู้ต่อไปนะครับและสำหรับคนที่เป็นนักสู้แบบนี้นะครับทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ขอมอบเงินสนับสนุนเป็นจำนวน หนึ่งหมื่น บาทครับ หนึ่งหมื่น บาทคุณลุงตั้งใจจะไปทำอะไรครับ
เอาไปให้ยักษ์รักษายาย ไปฉีดยาให้ยาย
หมดเลยเหรอฮะ
ครับ
ส่งกลับไปหมดเลย
ครับ
รักดีๆนี่หายากนะครับยิ่งสมัยนี้นะครับโอ้นับถือครับน่านับถือครับและสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากส่งกำลังใจมาช่วยเหลือคุณลุงนะครับสามารถส่งมาได้ที่เลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ครับส่งกันมาเยอะๆนะครับคุณลุงจะได้มีเงินไว้ดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลช่วยเหลือภรรยาต่อไปนะครับและสำหรับใครที่อยากจะอุดหนุนหรือลองชิมเฉาก๊วยของคุณลุงนะครับสามารถไปได้ที่หลังโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์นะครับคุณลุงเปิดขายตั้งแต่
ครับผม
สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นแบบถ้วยแบบแก้วแบบถุงทุกอย่างสิบห้าบาท
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญอร่อยมากครับเป็นเฉาก๊วยโบราณผม confirm ว่าอร่อยจริงๆครับใครอยากสั่งเยอะๆจำนวนมากหรืออยากจะสั่งไปจัดส่งที่ไหนเนี่ยก็สามารถติดต่อคุณลุงได้นะครับเดี๋ยวให้เบอร์โทรคุณลุงไว้นะครับและที่ขาดไม่ได้ที่ทำให้เราได้เจอกับนักสู้แบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณ ซี พี และ ซี พี Retailing ครับสำหรับใครที่มีเรื่องราวของคนทำมาหากินสู้ชีวิตแล้วอยากบอกต่อนะครับสามารถส่งมาได้ที่ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปนสิบห้าปนสปากเกร็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์หรือเข้ามาเขียนเล่าเรื่องราวของคุณได้ที่ Facebook Page ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox และอย่าลืมบอกชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์ติดต่อด้วยนะครับก่อนจากกันวันนี้ผมขอฝากข้อคิดไว้สักหนึ่งข้อนะครับ รักแท้ไม่ว่าอยู่ไกลกันแค่ไหนเราก็ดูแลกันได้เสมอ ขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่เขียนมาครับและสุดท้ายนะครับก่อนจากกันไปวันนี้จริงๆก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ
ครับ
รักษาสุขภาพร่างกายนะครับเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็ยังมีอยู่มากมายนะครับ
ครับ
คุณลุงด้วยนะครับ
ครับผม
ฮะ วันนี้ผมกุลกิติคุณตันสุหัสลุงแดงและรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ได้ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสองโมงครึ่งทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง ครับสวัสดีครับ
ผมดีใจมากๆที่ทุกคนได้มาช่วยเหลือลุงครับ ผมจะเอาเงินจำนวนนี้ไปรักษายายครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ผมจะสู้ต่อไปครับ เสมียนผุดพอง
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
ทำไมงานยากขนาดนี้มันถึงได้เงินน้อยขนาดนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยห้าสิบบาท
มันจะใช้เวลาเนี่ยสองวัน
ฝนตกอีกขอบคุณครับจะแกะแบบไม่ได้อยู่แล้วมันเหลือรายได้เท่าไหร่อะครับพี่หนู
ใช่ไหม อย่างอาทิตย์หนึ่งอะร้อยสองร้อยหรือว่าไม่ได้เลยก็มีอาทิตย์หนึ่งแล้วดูหลานด้วยอยู่กับบ้าน
แล้วพี่หนูกินอยู่ยังไงครับ
อาศัยข้าวก้นบาตร
ทุกมื้อทุกวันเลยครับ
ทุกวัน
พี่หนูก็มีโรคประจำตัวด้วยเส้นเลือดในสมองตีบเหนื่อยก็ต้องสู้เพราะรู้ว่ามีคนรอ
เส้นเลือดสมองตีบ ได้ยินคำนี้สะอึกเลย
ผมเข้าใจครับ
มันมันจุกมันมันมันพูดไม่ออก
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณมาก